เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับหลุยจาก Bigone Lure นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีหลานมาด้วย นี่ อ่ะสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ชื่อ ผมชื่ออะไรครับ
เจเจครับ
อ่า วันนี้มีตัวแสบปิดเทอมมาช่วยกันทำคลิปรีวิวนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้กบยางโอนิ นี่นะครับ หลาย ๆ ท่านน่ะ ก็จะเคยเห็นรีวิวเราไปละ วันนี้เราให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวตัดไปที่มุมบน เช่นเดิมครับผม อ่ะ อันนี้คือกบโอนินะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วตัวนี้สีจะเป็นสีทองนะครับ สีหลักอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้แล้วว่าดูที่ข้างล่างตัวนี้จะเป็นสีตามที่ผมบอกเลยนะครับ สเปคคร่าวๆนะ ตัวนี้เป็นเบ็ด บี เค เค เบอร์หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มากับใบหลิวโล่ แล้วก็ใบหลิว เอ เอ Sharp สาม ดัดนะครับ ก็เช่นเดิม ลูกค้าที่เคยซื้อไปก็รู้กันอยู่แล้วว่าเสียงตีน้ำดังสนั่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เบ็ดคมแค่ไหนเรารู้ๆกันอยู่นะฮะ เรามาต่อที่สีถัดไปนะครับ คือสี
เขียว
อ่า นี่เป็นโอนิสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นเขียวเข้มนะ จริงๆอ่ะเรามีสีเขียวอ่อนด้วย แต่ว่าพอดีว่าของที่ผมหมด ผมเลยไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับ วันนี้นี่นะครับ สีเขียวอ่อนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ้ย ขออภัย
สีเขียวเข้ม
นี่นะครับ สีเขียวเข้มนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ถัดมา อันนี้เป็นสี
น้ำเงิน
อ่า นี่คือโอนิสีน้ำเงินนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สีเป็นประมาณนี้เลย อ่า แล้วอันนี้นะครับ เป็นสี
ม่วง
สีอะไรนะ
ม่วง
อ่า อันนี้เป็นโอนิสีม่วงนะครับ สีม่วงก็เช่นเดิมก็จะออกสีมุกๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ อ่า หน้าตาโอนิจะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นเหมือนยักษ์อะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวสั้นๆ กับกบยางโอนิของ Bigone Lure นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามตะกร้าที่ผมได้แปะลิงก์เอาไว้นะครับผม และถ้าเกิดว่าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อีกนะครับ ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่วันนี้ผมขอลาไปก่อน ผมหลุยขอลาไปแล้ว และ เอเจ ใช่ไหม ชื่ออะไรครับ
เจครับ
ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย